สวัสดีครับผมมื้อนี้ผมอยู่เทศกาลผลไม้ตำบลบ้านม่วง เลาะโขงชมเขากินผลไม้ไทภูนะครับผม บ่น่าเชื่อว่า สิมีผลไม้หลากหลายชนิดปานนี้นะครับ นึกว่ามีแต่สวนยางนะครับผม ว่าแล้วกะเข้าไปเบิ่งภายในงานกันเลยครับ ภายในงานก็มีการจัดแสดงสินค้าบ่ว่าสิเป็นสินค้าเกษตร และก็ผลไม้นะครับของตำบลบ้านม่วงนะครับ ตำบลบ้านม่วงนี่อยู่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับผม ก็มีหลากหลายชนิดครับบ่ว่าสิเป็นน้ำผึ้งผักนะครับ เงาะ มีฮอดบักสะตอด้วยครับ ข้าวโพดจั่งซี้ก็อย่างหลายครับ กล้วยหอม หน่อไม้ก็มีแต่หน่อบักใหญ่ๆนะครับ ขาดบ่ได้เลยก็มีทุเรียน เงาะ ลำไยนะครับผม สินค้าเกษตรก็มีข่าตะไคร้นะครับ อันนี้กระท้อน มังคุดก็ยังมีนะครับผม โอ้ หลากหลายอีหลี บ่น่าเชื่อว่าสิมีนะครับ บักพร้าวน้ำหอมจั่งซี้ โอ้ บ่คาดคิดว่าสิมีนะครับ ผลไม้ของเพิ่นมีหลากหลายอีหลีครับ เว้าไปก็บ่หมดนะครับผม มื้ออื่นอีกมื้อหนึ่งนะครับ งานผลไม้นะครับ อยู่บ้านม่วงนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้กะ ไปเที่ยวงานกันได้นะครับ ที่เว้ามานี่บ่หมดอีหลีครับ จักมีอิหยังแหน่วุ ผู้ใดอยู่ใกล้หรือมีโอกาสได้ไปนะครับ แวะไปเที่ยวชมงานการแสดงผลไม้ของเพิ่นได้นะครับ ที่เทศบาลตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย